สวัสดีครับจากร้านโอวดีช็อปนะครับวันนี้ลูกค้าขับรถ Toyota ายาริปี2018นะครับเข้ามาติดตั้งเกต CGOFA นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับเพื่อใช้ดูค่าต่างๆของรถนะครับนี่นะครับตรงนี้เลยนะครับลูกค้าติดตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันหน้าจอก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับนี่นะครับ หน้าจอจะติดขึ้นมาให้เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับเนี่ยนะครับบอกค่าต่างๆได้ครบนะครับพอดของตัวตัก y ยารีดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับตรงนี้นะครับเสียบปลั๊กนะครับแล้วเก็บสายขึ้นมาได้เลยไม่ต้องตัดต่อท่อนะครับแล้วก็ลากขึ้นมาลูกค้าเลือกตำแหน่งวางตรงนี้นะครับวางไปตรงนี้นะครับนี่นะครับหน้าจอสวยงามมากนะครับ c g o f a ตัวนี้นะครับหน้าจอคมชัดมากนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนค่าหน้าจอได้นะครับนะครับกดปุ่มนี้นะครับเป็นทัชสกรีนนะครับเนี่ยนะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับหน้าจอที่สองนะมีสามนะครับเนี่ยรูปแบบหน้าจอสวยงามมากนะครับเกจจะสมูทมากนะครับนี่นะครับสมูทมากเลยนะครับติดตั้งไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไปตามเท้าเลยนะครับเนี่ยนะครับเปลี่ยนนาจอได้นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับทุกเล่นเยอะมากนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับปุ่มนะครับนะครับเปยนหน้าจอได้นะครับเป็นทัชสกรีนอยากเอาเท่าไหร่นะครับดูค่าต่างๆได้ครบนะครับของรถนะครับทั้งหม้อน้ํานะครับวัดรอบเครื่องยนต์ความเร็วนะครับแบตเตอรี่นะครับตั้งตรงตั้งเตือนได้สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับเนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับสอบถามรายละเอียดมาได้ที่ร้านอูเดีช็อปนะครับหมายเลข0899695708นะครับสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับและประกัน1ปีเต็มนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ